옛날에 질변 인원이 두 편으로 나누어 양쪽에서 줄을 잡아당겨 승패를 겨루는 경기는 무엇입니까? 줄다리기입니다. 두 사람이 손을 마주 잡고 팔을 넘겨 승부를 겨루는 운동은 무엇입니까? 발า름입니다한국의민속놀이로서설날등명절에아이들이즐기는놀이는무엇입니까제기차기입니다าเริ่มต้นทำข้อสอบยังไงคแนะนาหนังสือนะคะบ้านนะเล่มสีฟ้านะคไม่มีภาไทยให้นะคะแบบนี้ลยค่ะแบบนี้ย่ะสะดวกสบายมากเลยเขาใลอย์ใแล้วก็มี MP3 เสียงคนเกีให้ฟังด้วยค่ะสมให้ีวันที่มไปสอบจะบว่าในนี้หมดเลยวันที่มไปสอบอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ เนมันดีตรงที่เขาใหไลท์พอยท์ให้เราไฮไลท์พอยต์ให้เราแล้วก็มี m อ3พให้ฟังเสียงคนเกาหลีด้วยค่ะอืมแต่ถ้าใครมันไม่มีแปลไทยเนาะแต่ถ้าใครแบบว่ามไม่อยากเสียเวลาอยากรู้ว่าข้อนี้มันถามอะไรไม่อยากไม่อยากแปลเองมนูก็มีแปลไทยให้ค่ะอันนี้ก็คือแปลไทยให้นะคะแปลไทยให้นะคะคู่นี้หกหาส่งให้ฟรีค่ะอันนี้แปลไทยให้แล้เรียบร้อยครับแปลพอให้เข้าใจนะคะว่าข้อนี้เขาถามเกี่ยวกับอะไรมนูก็ไฮไลท์สีให้ด้วยค่ะนี่เนาะใครไม่ร like. ู้จะเริ่มต้นยังไงเนาะแนะนำแนะนำคู่นออจัะท เขตแทกูนะคะมิวอันนี้หาไมา่ได้หนึ่งสองาหเ็ดเจ็ดเือนย้อนหลังเขตแทกูนะมิวมีเสียงมิวว่ามีทำเสียงคนเกาหลีพูดลงในช่องแดงนะคะเข้าไปดูที่เพลิสได้เลยค่ะเพราะว่าในข้อสอบจริงเขตนั้นนั้นมันจะรวมทั้งห้าหมวดเนี่ยมันจะรวมทั้งหาหมวดอย่างเช่นวันที่สี่เดือนสองสองพันยี่สิบห้าได้อ่านบทความชาววอีิปอีอืแล้วก็ถามแล้วก็ตอบคำถามในบทความนั้นสองข้ออันนี้ข้อที่หนึ่งอยู่หมวดกฎหมายข้อที่สองอยู่หมวดที่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีห้าหมวดนะเผ อยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าหมดเลยคัดมาให้แล้วเรียบร้อยสามข้อที่ออกบ่อยแล้วก็ข้อที่สอยู่ที่หมวดที่สีข้อที่หอยู่ที่หมวดที่หข้อที่หนะคะอยู่ที่หมวดที่หนึ่งทําุณชินฮาท่อุญชินฮาร์ท่ประวัติาสตร์ท่ประวัตินสตร์ว่ประวัติาสตร์ท่องคาณชินฮาท่องคุนฮาร์ท่องคุณชิา้อท่หมคุณชิน้าร์ท่องคุณชินฮาร์ท่องคุณ่ินฮข้อท่องค่ณชิร์ท่องคุณชินฮาร์ท่องคุณชิน่องคุณชนฮาร์ท่องคุณดเลยค่ะ มีทั้งหาหมวดแล้วแต่บุคคลจะได้หมวดนเยอะหมวดน้อยเพราะเขาสปวดเพราะเขาสุมสุมเปิดนะคะอย่างเช่นมิวไปสอบมิวก็ได้เนี่ยชอบเกียรตทำมอวก็ได้โอคุยมอยูก็ได้มุกความมูก็ได้แล้วก็แทท่องเอเนี่ยเขียแทกูนะแทกูแท้ท่องน้องจิกซอนเจมอยู่ก็ได้ยุนกันซุนรถพี่มันอยูก็ได้อันเนี้ยเขแทกูนะหนูอยากจะบอกอันเนี้ยมิูก็เจอเนาะเรเกากเจพันโซอยู่ก็ได้โคจซอนมูก็ได้ชิบทรีอยูก็ได้พาริิมุนมยูก็ได้ยุนปงกินอกู่กใจด้เอ่อเขียนแ ชิปเทอรีเนี่ยเขาหนูได้ยินแต่อะไรนะชิงกุชิปโทร,โรชิงกุอะไรนี่แหละแล้วเขาก็เน้นพอยให้อีกแบบว่าใจดีมากเลยค่ะใครสอบเิดแท้กูนะถามว่ามันยากไหมมันอยู่ในหนังสือหมดเลยแต่ถ้าใครอยากฟังเนาะแต่ถ้าใครอยากฟังเสียงคนเกาหลีพูดหนูทำไว้ให้แล้วนะคะเข้าไปนะคะสักพักเขาบ้านสวนยองซูนะคะแล้วก็ช่องแดงนะช่องแดงเข้าไปที่เพลรีสน,นะคะเพลรีสเนี่ยค่ะ แทกูมิวให้โอป้าอ่าเสียงให้ไปฟังได้คะ่ะไปฝึกฟังได้มิวก็เอาข้อมูลมาจากนี่แหละค่ะนี่แหละข้อมูลข้อสอบจริงนี่แหละเพราะว่าโอป้าแกทำสวนเนาะมิวก็ให้โอป้าแกแบบว่าอัดเสียงไว้ให้แกอ่านเนี่ยวันนี้เนาะเขียนแทกูวันที่สามเดือนสองเขาไปสอบมาเขาได้อะไรให้โอป้าอ่านโจทย์อ่านโจทย์แล้วมิวก็ฝึกฟังเพราะใจความสำคัญเพราะหลักๆในการสอบก็คือเราต้องความเสียงคนเกาหลีให้ออกว่าเขาพูดอะไรแล้วจับพอยในโจทย์นั้นๆให้ได้ฟังนะแต่มิวไม่ได้ใส่วันที่ให้เข้าไปที่เพลย์ลิสต์นะคะเพลย์ลิส สามวันที่แล้วตรงเสียงคน้องจีนกับชอยปนว่วเหนับชาวจนมีความสัมพันธ์่ดีังมากทีุ่ในกนี้ค้ามควมสัมพนธ่ดนมอกขียนได้นโีค่ะถามีควขมสัมพันธ์ี่ดันมากที่สลกี้ค่ะถ้ามีวาพันธ์ที่ดีกันมาสในล้ค่้าช่วามสัมันธ์ที่ดีกันมา่สุในลกนี้ค่ามีความไัมพัน่ดนกันากที่สดในะนํค่ะถ้ามีควา่มันีันสือ สองมันเจ็ดส่งให้ฟรีเน้นข้อสอบพี่ออกบ่อยเน้นข้อสอบจริงๆนะคะเน้นข้อสอบก็คือคัดมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งข้ามหมวดคัดมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งข้ามหมวดว่าจะเจอข้อไหนว่าข้อไหนออกบ่อยค่อยๆจำไปทีละนิดทีละนิดนะคะพอจำหนูจะบอกถ้าจำในหนังสือหมดแล้วมาฝึกซ้อมในข้อสอบจริงเพราะว่าในข้อสอบจริงมันจะมีทข้ามหมวดรุยค่ะเพื่อสัญชาติเกาหลีค่ะรุยค่ะเพื่อสัญชาติเกาหลีส,ส <c oughs> like ิทธิพิเศษสำหรับคนที่ถือ F6 เพราะนั้นอยู่ที่เกาหลีสองปีขึ้นไปสามารถยื่นข้อสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีได้หรือเขาเรียกว่าจะได้้กี่ขอ มี MP3 มครบหมดแล้วก็อ่านบทความอ่านบทความก็มี MP3 อ่านบทความก็มีในหนังสือคะ่ะอ่านบทความมีในหนังสือหมดเลยคำถามก็มีในหนังสือหมดเลยสะดวกมากๆเลยแนะนำเลยคะ่ะใครที่อยากสอบสอบตรงขอสัญชาติเกาหลีนะคะไม่ต้องไปต่อวีซ่าทุกปีทุกเดือนก็ไม่ต้องไปต่อวีซ่าทุกปีกม,ปกปมิวนันไม่มีลูกมิวต่อได้แค่หนึ่งปีออหนึ่งปีไวมากเลยนะมิวไปต่อรอบแรกก็หน่งปีรอบสองก็หนึ่งปีรอบสามก็หนึ่งปีรอบที่สีได้สองปีโอ้ใครจะไปแบบว่ามิวก็คิดอยู่มิวต้องต่อยังงี้จนโอ้ยหมิวไื่อสมี